ไพ่สรุปไม่อยากสรุปเพราะว่าไพ่เหลือไม่กี่ใบเองดูไปเพลินๆเพื่อความสนุกสนาน จะมีการเปลี่ยนแปลง บางอย่างเกิดขึ้น ถ้าอยากจะตัดสินใจ ตัดสินใจ ขอโอกาส ตัดสินใจ ขอโอกาส มาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งพอจะมีโอกาสหรือพอจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดี หรือมันสายไปแล้ว กับสิ่งที่ เขาเดินจากไปแล้วไปเลือกสิ่งที่มันจอมปลอมตอนนี้เขากังวลเขาเครียด เขากลัว กับสิ่งที่เขาคิด เพราะเขาไม่แน่ใจว่าคุณจะให้โอกาสเขา อีกครั้งไหม ตอนนี้เขาก็กังวลเขาก็กลัวนะ กับสิ่งที่เขาต้องการจะปฏิบัติกับคุณก็คือขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม ได้ไหม อยากเข้าหาแต่ก็กังวลก็กลัวก็เครียด เสียดายเสียใจ เสียความรู้สึก รู้สึกผิดบาปที่กระทำไว้กับคุณ สายไปแล้วมั้ง นะ ไม่กล้าเข้าหาคุณนะไม่กล้าสู้หน้า เขาอายคุณนะอายกับการกระทำที่เขาทำกับคุณนะทำไม่ดีกับคุณนะ เขาก็อาย กับสิ่งที่เขาทำนะดูดิ แสบไหมล่ะ แอบไปตีหม้อ นี่ไง ไม่ได้พูดคำหยาบนะคะ พูดคำแค่ว่าตีหม้อแค่นั้นเอง ก็ตีหม้อก็คือเอาไม้ค่ะไปตีหม้อค่ะ หรือเอาค้อนก็ได้ค่ะ ไปทุบหม้ออะไรเงี้ยนั่นแหละ แต่ตอนนี้ล่ะคะพอทุบไปทุบมาเฮ้ย มันเริ่มร้อนไงหม้อมันเริ่มร้อนใช่ปะ ก็เลยต้องโยนหม้อทิ้งไป ก็ ไม่ได้พูดค่ะไม่ได้พูดคำหยาบค่ะ อยู่คนเดียวนะคะ คุณค่ะอยู่คนเดียวคุณจะสวยและรวยมากค่ะ บุญวาสนาบารมี คุณมีท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ คุณเป็นคนมีศีล ยังไงซะท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ทิ้งคุณ เพราะคุณเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำต่อไป สิ่งนี้จะอยู่กับคุณ ตลอดไป นะคะด้วยความปรารถนาดี Respect to yourself ให้รักตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง ใครไม่ให้เกียรติตัวเรา ช่างหัวแม่งไปเลยล่ะ เริ่มการกลับมาให้เกียรติตัวเอง สิ่งไหนที่โดนกระทำ อย่าให้บุคคลนั้นกลับเข้ามาในชีวิตของคุณและทำร้ายคุณได้อีก เพราะคนเรามันเคยทำแล้ว มันก็จะไม่หยุดกระทำ เชื่อเถอะ อย่าให้โอกาส งูเวลามันลอกคราบใช่ป่ะ ใช้ได้ตลอดเลยเนาะ พิษมันก็ยิ่งใหญ่ไง ตัวมันยิ่งใหญ่ไง มันก็แข็งแรงไง มันก็ยิ่งกลับมาฟาดหน้าเราอีกไง อย่าให้ใครที่เหยียบหน้าเราแล้ว โดยการไปดึงมือที่2ที่3เข้ามา ให้เข้ามาเหยียบหน้าคุณด้วย การที่คุณกลับไปคือคุณไม่ไว้หน้า ไม่ให้เกียรติตัวเอง กับสิ่งที่คุณกำลังกระทำอยู่ ให้นึกเสียว่าสิ่งนี้คือเขาเหยียบหน้า เขาเหยียบศักดิ์ศรีของคุณ คุณจะเลือกอะไร คุณอยากให้เขาเหยียบหน้าคุณเพิ่มเติมกว่าเดิม หรือคุณจะหยุดให้เขาไม่ปฏิบัติกับคุณแบบนั้น อยู่ที่คุณ อย่าให้ใครมาเหยียบหน้าเรา จำไว้ สิ่งเหล่านี้ที่ผู้คนกระทำไว้กับคุณน่ะเหรอ ไม่ให้คุณได้รับความยุติธรรมใช่ไหม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลปกปักรักษาคุณ คุณไม่ต้องห่วง ไออีพวกที่มันไม่ดีกับคุณน่ะเหรอ เดี๋ยวมันก็ได้รับกรรม มันอยากสนุกกับเกมชีวิตของคุณน่ะเหรอ ปล่อยมัน เดี๋ยวรอดูผลตอนท้ายว่าชีวิตของพวกมันจะเจอความชิบหายอะไรบ้าง มารอดู มารอลุ้น มารอดูความชิบหายของพวกมัน ไม่ต้องทำอะไรค่ะ อยู่เฉยๆ สวยๆ ทำงานของเราไป ไม่แช่งค่ะ อันนี้พูดตามพลังงานของไพ่ค่ะ นะคะ โอเคค่ะ ขออภัย ขอขมาท่านผู้ใหญ่ที่เข้ามาดู ก็ขอขมาขออภัยนะคะ ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่สุภาพ ไม่เพราะ ขออภัยขอขมาค่ะ